พาน้องหมามาเดินช่วงกลางวัน แดดดีมากช่วงเนี้ย ต้องหาเวลามาเดิน หนาวก็หนาว เดินรับแสงอาทิตย์อุ่นๆ ทางนี้ บาลูทางนี้ Warte. เดินไปด้วยกัน ช้าๆ อย่าเดินเร็ว อืม กำลังร่วงสวยๆ รอด้วย รอด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว แดดดีจริงๆวันนี้ โอ้ สวยไหม สวยมาก เดินไปฝั่งบึงบ้างนะคะ บาลูรอด้วยลูก ตอนนี้ อ้อ ตอนนี้เพิ่งจะเที่ยงครึ่งเองนะคะเนี่ย เที่ยงครึ่ง พักเที่ยงจากที่ทำงาน มาเดินเล่น พาหมามาเดินเล่น หนาวหนาว แดดดีแต่หนาวมาก มาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ลูก ทางนี้ นั่งคนมานั่งรับแดดกัน วิตามินดี คูซีนา Hello everyone. นี่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ นี่ สีสวย นี่ก็เดินพันขาไป ไป เดี๋ยว สวยเนาะ เดี๋ยวมันก็ร่วงหมดแล้วเนี่ย อีกคงอีกไม่กี่วัน ฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วงนี่แหละสวยสุด สีสัน ก่อนจะเข้าหน้าหนาว อือฮึ ดูตรงนี้ดูสีดิ สวยมาก อือ มาดูใกล้ๆ อือฮึ อืม เดินรับลมชมวิว อืม มีคนมาเดินทัศนศึกษาไหมคะ ทางนู้น นักศึกษา บ้านอยู่ใกล้มหาลัยนะคะ อยู่ตรงนี้ อืม สวยๆ อืม นักเรียนนั่นน่ะ ไม่ใช่นักศึกษา วาเลนทีน Hi Good afternoon everyone. Right now here is twelve forty. Just have the break in between. อืม อืม เดินพันขา เอ้า พันขาบาลู อืม อือฮึ แม่น้องอุ๋ม สวัสดีค่ะ ขึ้นแป๊บเดียวค่ะ พาน้องหมามาเดินเล่นในสวน ตอนกลางวัน พักเที่ยงกลับมาบ้านแป๊บหนึ่งค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจกันนะคะ มิชิล Good afternoon เสียงดัง ขอบคุณค่ะ Thank you everyone. Have a nice day. See you next time. Bye bye. อย่าเพิ่งลาก เดี๋ยวกล้องตก เออ เดี๋ยวมือถือตก